มาดีซี่สู่ผู้สุขคน มื้อนี้ก็สิมาตามแนวทางของพ่อศักดิ์กันต่องวดเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
ไข่ว่าหนึ่งศูนย์กับหนึ่งหนึ่ง
ยังบ่เอาอยู่
บัดนี้โค้งสุดท้ายเพิ่นตัด
เพียงใดพ่อศักดิ์ได้
บ่ตัดบ่ตัด
พ่อศักดิ์ได้บ่
บ่
คือบ่ได้
มันเป่ามันบ่ออกจากเทียเลขเป่า
ว่า
โอ้ยแต่เงือดแห้ง ผู้ใดกับมาป้าดโทรศัพท์
อันอันสองเก้าคือตัดแม่นแต่พ่อศักดิ์
ฮะ
สองเก้าคือตัดแม่นแต่
อาจารย์เฮืมตัดมาแตะพุ่น
นี่แม่คือตัดแม่นแต่แม่หลักฐานแม่
ตัดตัวไหนออกตัวนั้นไงวะ
เออโอ้อาจารย์เฮืมตัดห่วย
ฮะ
อาจารย์เฮืมตัด
โอ้อาจารย์ตัดบ่
เอา
มันมีเองสิ
นี่แม่เอาเอา
สองเก้าเจ็ด <coughs> สองเก้าเจ็ดนั่น
นี่แม่คือตัดสองเก้า
เออนี่นี่นี่เลขมา
สองเกียรสองเก้านี่เด้
นั่นละเลขมาอาจารย์เฮืมตัดห่วย
บอกคันว่าตัดเหรียญ
นี่มันเป็นจังซี่บ่นี่
ฮะ
มันเป็นจังซี่บ่
อันนั้นตัวใดนั่น
โค้งสุดท้ายแล้วเนาะมื้อนั้น
โอ้ยนี่
โอ้โอ้อันนี้โค้งสุดท้าย เอาคือตัดหนึ่งหนึ่ง
เอามันดันเลขกันเป่ามันบ่ออก
เอา
เป่าเป่าพอสักว่าบ่ออกก็เคลียร์เนาะ
เออมันบ่ออกจากเทียกะตัด
เอาคือให้บ่คือกันอันนี้คือบ่ได้ตัดสั่น
เอา ก็บ่ได้ตัดอันนั้นอันนี้ไผบ่มาวง
อันนี้คือ
อันใช่แหละ
อันนี้วงเอง
แต่ เพิ่นบ่ได้ตัด เออนั่นวงบ่ได้ตัด
บ่คือบ่ตัดบ่บ่ได้มือสุดท้ายเด้นี่
แม่นแม่น
อันนี้ อันนี้ก่อนก่อนมื้อหนึง
ก่อนมือหนึ่ง
บัดนี้เมื่อเมื่อสุดท้ายหันมากับพ่อแต้มเนาะ
อ่า
มากับพ่อแต้มว่าพ่อแต้มว่าว่าว่าต้องตัดออกหรอกว่าซั่น
ว่า มัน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 บ่เป่าเลขนั่น
บัดนี้ตัดรถบ่พอว่าซั่นว่า
บ่
ตัดหนึ่งหนึ่ง
<laughs> มาตรงๆเลยหนึ่งบน
ซุมหนึงก็บ่ตัดเด้
ตัด
ซุมหนึงก็บ่ตัดเด้
ตัดหนึ่งศูนย์กับหนึ่งหนึ่ง
เออ
เบิ่งว่างวดที่แล้วมันเป็นจังซี่เนาะ
อืม
ครับผม
หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง
เออเออเป็นซี่ล่ะ
นี่มัน มันมันว่าเลขบ่เป่า
บัดนี้ได้เดี๋ยวจะหาศูนย์กับหาหนึ่งนี่เนาะ
เอ อไปเน้นตัวนี้
เป็นเน้นหาศูนย์หาหนึ่งพุ่น
เน้นห้าศูนย์ห้าหนึ่งก็บ่ซื้อซ้ำ
หาหนึ่งก็บ่ซื้อ
หาหนึ่งบ่ซื้อ
บ่เลยซื้อแต่ตัวนี้
โอ้ซื้อแต่หา
ซื้อแต่หาศูนย์
เออซื้อแต่ห้าศูนย์
บ่มีฮอดเสีย
บ่มีหอดน้ำ อันนี้อันตัวบ่ซื้อยังมีก็
<laughs>
บ่บัดนี้นะอันบัดอันตัวสองเก้าคือตัดแม่นแต่สองเก้าเก้าสองนี่แหม
เอานี่นี่เด้
นี่แหม
เออ
คือตัดแม่นแต่
อาจารย์หึมเพิ่นตัด ตัวนี้ก็นี่นี่งวดนี่ งวดนี้ได้ตัวนี้
งวดเนี่ย
เออ
ได้ตัวเก่า
ล่างติดล่างแมน นี่ติดล่างอันนี้ติดล่างมันมาน้ำกัน
เอาเนี่ยภาษาเขียนนี่เขียนใส่อันแบบเก่านี่
เอาบัดนี้
เขียนนี่ยังเงินได้อันนี้
บ่ได้จังใดนี่
คือคือชี้ตัวนี้ตัวนี้
อันนี้อันนี้เป็นลูกหลาหมู่เด้นี่
ให้มัน
เป็นลูกหลาหมู่
เออเห็นคลิปอยู่เด้อ
เอา สิไปหาไปหาคัมภีร์ละบาดนี่
เอกสารเพิ่นอยู่ในรถ
เออ
โอ้ยเลขตัวบ่มักเก้าสามเนาะ จังได๋มาเป็นเก้าสองโอ้ยเลขแหม
ออกไอ้เนี่ยออกน้ำกันเลยเนาะโอ้ยเบิ่งดูในประกบมันก็ได้เท่านี้นี่
อืม แม่นอยู่เป็นแต่
ประกบมันก็ได้เท่านี้เลขอ่ะ
แม่
ครับผมเอาบัดนี้มาเบิ่งต่อหวดพี่น้องพี่ครับผม
เอา
ต่องวด
พอสักจะให้ไป นะครับผม
หนึ่ง สาม
ครับผม
ห้า เจ็ด
เลข
หนึ่งสามห้าเจ็ดเลขติดบนโอ้ยหลักสิบบน
หลักสิบบน
หลักสิบบน
หลักสิบบนหนึ่ง
ฟังฟังซะก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ฟังสักกันเดียวเดียวสั่นจะเฝ้าวิจารณ์ว่าสั่น
บอบอมัน
วันที่สิบ
งวดงวดที่แล้วงวดที่แล้วตัวนี้
ครับผม
เอาเฮ็ดงวดที่แล้วสมอ
เอองวดที่แล้ว มันออก งวดที่แล้ว มันบ่หนาเลยเลขเป่า วันนี้ก็คือคล้ายๆตัวเก่าละเลข
บ่หลักสิบหลักหน่วยมันตรงกัน งวดที่แล้วเห็นบ่หั่นหลักสิบหลักหน่วยตรงกันจับออกมาก็เป็นหนึ่งหนึ่ง
เออ เนาะมึงดูมันส้นกันเนาะส้นกัน
เออส้นกันหลักสิบหลักหน่วยส้นที่หนึ่ง
ออกใส่กันจำ
อืมอ๋อมันก็ถือตัวออกใส่กันหลักสิบหลักหน่วยแหม
กระถือแต่ว่ามันบ่เป่าจักเทียก็เลยตัดออกเลข
แต่บ่
เลขอยู่นี่มันสิเป่าคู่เดียวนั่น
แต่บ่มัก หนึ่งหนึ่ง
ซุ่มใดมา โอ้ยพอสาคือคักแต่ว่าหันนี้ว่างใดมาแต่อัน
มาแต่ไสภาษา
บางคน
มาแต่บางคนพุ่นน่ะ
โอ้มาตามมาโคตรมาหนึ่งหัน
อืมว่างใดอ่ะ
มาแต่บางคนเขาเจ้าว่าคือคักแต่ติ ปาด อันอยู่ในอันอยู่ในโขงโจกโลกมีภาษาผู้เดียวให้หนึ่งหนึ่ง
พูดบ่ได้ลงรถ <laughs> เด้
บ่ต้องลกโอ้ยมาเลยติ
บัดยังเออพูดท่านลงรถโอ้พอสักมาแล้วว่าซั่น
อืม
อืม
เอิ้นไปเอิ้นไปเอิ้นไป
ครับผม อ่ะ
บ่แต่ว่า เอฟ ซี ลางคนเขาเจ้าก็ซื้อเลขตัดภาษาเด้
อืม
เอาอีหลีตัวเห็นว่าตัดสองเก่า
เออเตี้ย
เอาก็แม่นตัวเลขติดมันเลขติดมันเก้าสองเจ็ดนั่นบ่
เออ เออเออเก้าสองเจ็ดนั่น
เห็นบ่ ถ้าจับคู่ออกมาก็สองเจ็ดสองเก้าที่จริงแล้วมันสิเป็นเก้าสองที่แต่ว่ามาเขียนสองเก้านี่ ก็ก็มาตัดพร้อม
แม่นแม่นมันมันกลับพร้อมเลยกันซุ่มนี่นี่เด้
เออมันกลับตัว
เลขเฮ็ดมันกลับพร้อมเออ
มันกลับตัว เห็นบ่ ป่านปูสายตัดตลอดตัดตัวใดตัวนั้น ก็ย้อนยางพาบ้านแล้วพ่อซักตัดตัวใดที่ยางพาบ้านเนาะ
ถามแต่เคยสวด
อืมบ่ถามบ่ถามเลขเด่นเด้
บ่
ถามแต่เลขตัด
ถามเลขดับถามเลขดับ นั่นคือคือเก่าอยู่ดิเลขไหม
เอาคือเก่าก็จับตามตามสูตรแล้วเนาะ
เออแมนแมนแมน
ตามสูตรนะครับผม
อันนี้เริ่มแล้วบัดนี้
เริ่มมันแล้วนี่
เอาเลขติดตัวเก่าตัวหัน
เออเออตัวเก่าน่ะมัน
หนึ่งสามเจ็ดเก้า
เออมันมาผิดนี่บาทนี้บาทนี้
สิบบน
งวดเมื่อกี้นี่เฮ็ดอันผลสุดท้ายเด่นหนึ่งกับเจ็ดเด้
ครับผมโอเดนหนึ่งกับเจ็ดงวดที่แล้ว
เออเออว่าอันแต่ก่อนประเด็นหนึ่งกับขานะ
ครับผม
ที่นี่เด่น จังสี่
วันนี้วันนี้เด่นสามกับเจ็ดมาสัก
สามกับเจ็ดหลักสิบ
ครับผม
บาทนี้
หลักสิบหลักห่น่วย
สี เออสี่ปลากบบาทนี้ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสี่ สามห้า สามหก เจ็ด ศูนย์ เจ็ดหนึ่ง
สามศูนย์สามหนึ่งสามสี่สามห้าสามหก
เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า
เมืองพอสักเมืองพอสักที่เน้นที่วงกลมให้ตัวใดเด้อ
เจ็ด
มือเศร้าผู้ใดว่าว่าว่ามือเศร้านี่
ตัวนี้ดับตัวนี้ดับ
ปาดกระเจ้าขึ้นมาหลายแท้ ปาด
ลองเบิ่งเสร็จแล้วล่ะ
กระเจ้าขึ้นมาหลายแต่พอสัก
โอ้ย
ตัวตัวนี้เป็นเลขหา
กระเจ้ามาทางใด
แม่นแม่น ห้ามันเลี่ยงกันห้าหกเจ็ดสี่ห้าหกเจ็ดโอ้สี่ห้าหก
มาเปิดดวงกับปูซีสวนผู้ใดบ่มีโชคมีลาภพี่น้องเอ้ยมากันเต็มเลย
ใช่ มันสิมันสิแม่นของเฮาบ่
แนวทางของพ่อศักดิ์
ครับผม
เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง
มันสิแม่นของเฮาบ่หรอก
เจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหก
แต่ว่าที่แน่ๆคือซื้อซื้อซื้อทั้งสิบตัว
ซื้อทั้งสิบตัว
อันทั้งหมดมี
แม่น
แต่ว่าแต่ว่าตัวเน้นนี่พ่อศักดิ์เน้นสามหนึ่งกับ
จักตัวพ่อศักดิ์นี่
สาม
คือพ่อศักดิ์
เจ็ดหนึ่ง
หนึ่งกับเจ็ดหนึ่ง
พ่อศักดิ์มีจักชุดนี่
นี่
สิบ
สิบตัว
สิบตัวบนอย่างเดียววะนี่
ตัวบนอย่างเดียวไม่ต้องกลับ
บนอย่างเดียวตรง
ครับผม
บนอย่างเดียว
ๆบนอย่างเดียวตรงๆไม่ต้องกลับ
ไม่ต้องกลับ บน เนี่ย หูดีคักเนาะ
เอาพี่น้องเขาแคปหน้าจอด้วยครับเด้อ ของพ่อศักดิ์งวดที่แล้ว
หูดีคักเนาะ
นั่นเริ่มมาแล้วไล่เส้นพ่อศักดิ์ บานี้บ่อันนี้สิบคู่นี่บ่ตัดบ่พ่อศักดิ์บ่ต้องตัดเนาะ
ตัดอยู่ดิ
เอา พี ไอ ซี ชอบมักเลย
แต่ว่าแมนแมนนี่นี่นี่ตัดไว้เรา
เพิ่น เพิ่นเพิ่นทาตัวตัดดิ
โอ้พันธาตัวตัดเอาละเอาจัดเบิ่ง
นี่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  ตัดนี่แต่ว่าเอาหังสีเอาอยู่ดิ
เอาตัวเลขงามแหม
เออเอาอยู่ดิ
เอาเลขกระเจ้ามาหาสามกระเจ้าจัดกระเจ้าจัดไว้หลายละสามหา
ฮะ เดี๋ยวนี้
เออเดี๋ยวนี้ภาษาตัดเอาสังเกต
นั่น
แต่ว่าก็ซื้อซื้อคือเก่าเลขมัน
ดีๆพี่น้อง สื่อคือเก่า
มันมันเด่นจังสี่ได้งวดนี่
ครับผม
เด่นสี่
สี่ ห้าหกหลักหน่วยพร้อม
เอาเอาเด่นสี่หกคือจังตัดหากับหก
เอามันมันดับมันดับ
โอ้ยนั่นละมันออก
นั่นเห็นบ่แม่เพิ่นว่านั่นล่ะมันออกเห็นบ่
สามห้า
เอาแม่เบิ่งดูอันกับเพิ่นตัดตัวใดออกตัวนั้นน่ะพ่อซักกันน่ะ
ห้า
อืม
เห็นไหมว่าเพิ่นตัดเก้าเพิ่นตัดสองเก้า
มาอีหลีอีหลีนั่น
บ่ได้ตัดดอกว่า
อืม เอาแม่มาจากไสกับแม่นี่
เอามาจากบ้านนี่ล่ะ
โอ้อยู่บ้านนี่
มิตรหลุยกับหลุยว่างันบอกออกออกสิบเอ็ดออกให้อีหลีแหมอู้
เออ โอ้ย
บ่ซื้อสวยข่อย
น่ะ
บ่ซื้อเสยว่าซั่นนั่นเห็นบ่
ซื้อเฉย
เอา อ่ะ
อันนี้พอเพชรบ่ผิด บ่ผิดหนึ่งอันสามกับเจ็ดบ่ผิดหลักสิบ
ครับผม
โอ้
สามกับเจ็ดหลักสิบหรือว่าผิด
เออหลักสิบบ่ผิด ว่างหันว่างหันที่แรกมาเด่นหนึ่งกับห้าว่านี่ห้าหายคือจังหนึ่งกับเจ็ดบัดผลสุดท้าย
งวด ครับผม ครับผม
อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอแล้วครับเด้อบนอย่างเดียวตรงๆไม่ต้องกลับ
หลักหน่วยคือสี่ตัวนี้เอาเอาทุกตัวสี่ตัวนี่
สาม
ครับผม
ฟังมันรอบ
ศูนย์สามหนึ่งสามสี่สามห้าสามหก
พอซักพอซักสีทมไล่รอบ
เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหก
สีทมไล่รอบนี่ตัวละยี่สิบ
เพราะ สามห้าก็ตัดสามหกก็ตัด
เอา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 บัดนี้บัดนี้พ่อศักดิ์พ่อศักดิ์นี่
เจ็ด แคปหน้าจอไว้ครับผมแคปหน้า
ที่ทุ่มที่ทุ่มหลายมันไหนก่อน
สิทุ่มตัวละยี่สิบ
จอไว้ครับผม
ว่า
บาทล
แม่นอยู่ภาษากยา
เต็มเต็มก็คักเราเหมือนยี่สิบบาท
เต็มคักๆแมนแมน
อันบ่ต้องเอาหลายเนาะภาษาเอาเอาเอาตามกำลังเจ้าของเนาะ
แมนวังหันอาจารย์ต้นว่าอุ้ยข่อยซื้อน้ำภาษาดินหนึ่งหนึ่งสี่โบโต๊ดบัด
ว่าว่า
เออ
หนึ่งสี่บ่ตัว
มันออกสี่หนึ่งหนึ่ง
อันหนึ่งสี่หนึ่งบ่ตด
บอ
โอ้หนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งสี่หนึ่ง
อ๋อ
เออมันเป็นเลขโต๊ดแต่แล้วโบโต๊ด
คือหนึ่งสี่หนึ่งบ่ตดเด้เพราะว่าเลขมันออกสี่หนึ่งหนึ่งเด้
งวดก้อนนี่ เอองวดก้อนนี่
ครับผม
เต็งกับเขาโต๊ดกับเขาสองโต๊ด
ครับผม
บ่ซื้อ
พ่อพ่อพ่อซักบ่ได้ซื้อเห็นบ่ตัวนี้
บ่ งวดงวดนี่เดี๋ยวเดี๋ยวงวดนี่มามามา
ครับผมอ่ะ
เอาสามตัวสามตัว
ครับเบิ้งสามตัวพี่น้องพี่ครับผม
โอ้เติมสามตัวบ่
สามตัว ต้องดูตำรา
เอามีสามตัวพร้อมด้วยพี่น้อง
มีสามตัว
งวดที่แล้วเข้าตัวโต๊ดพี่น้องที่ครับผม
เอาภาษาเขียนหลักร้อยให้ก่อน
สามตัวเขียนหลักร้อย
เขียนหลักร้อยก่อน
สิใส่สามตัว มันมันสิแมนของเฮาบ่
ครับผม
สามตัวเอาเด่นเอาตัวเด่นมาใส่
เอาเอาสามเนี่ย
พญาวัน พญาวัน ไปม่วนบ่วงมันเตรียมมานำเนี่ย
เราเขียนอะไรคือมีแต่สามหนึ่งสามหนึ่งแต่
เออเอาเอาเอาสามหนึ่งมักสามหนึ่งกับเจ็ดหนึ่งแถวหลักร้อยใส่
เกี่ยวรักรอยใช้
เออ
อ่าครับผมพี่น้องที่ เบิ่งดีๆได้อพี่น้อง
ดูดีๆ
ครับผมดีๆจะมีโต๊ดหรือ <laughs> ตรงได้งวดนี้ <laughs> บ่มีโต๊ด <laughs> อ่ะงวดนี้ดังที่งวดที่แล้วพี่น้องที่ครับผมพ่อศักดิ์ให้เข้าตัวโต๊ดหนึ่งสี่หนึ่ง นะครับเด็กสองตัวกับหนึ่งหนึ่งกับสี่หนึ่ง
อืม
โอ้เอาศูนย์
อืม
ศูนย์หนึ่งสองสามสี่
หลักร้อยคือหลายฮะ
หกตัว
ครับหกตัว
หกตัวตลอด
ครับผม
อืมเป็นคนมา เป็นคนมา ใช่ไหม อืมมีตัวเดียว
มีตัวเดียววะ
อืมใส่สองสามสอง
ศูนย์สามหนึ่ง
ศูนย์สอง
หนึ่งสามหนึ่งสองสามหนึ่งสี่สามหนึ่งหกสามหนึ่ง
เอา เอาตัวเน้นของพ่อศักดิ์ไปใส่
เจ็ดสามหนึ่ง
ศูนย์สามหนึ่ง
ศูนย์เจ็ดหนึ่ง หนึ่งเจ็ดหนึ่งสองเจ็ดหนึ่งสี่เจ็ดหนึ่ง หกเจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งพี่น้องแคปหน้าจอไว้ด้วยครับด้วยแคปหน้าจอไว้ครับผม
หนึ่งเจ็ดหนึ่ง
แม่นบ่ล่ะ อืมบ่แม่นก็แปลว่าหลง
กับผม อ่ะพ่อศักดิ์แถมให้เลขสามตัวพี่น้องที่ครับผม
อืม
ซึ่งงวดที่แล้วพ่อศักดิ์ให้มาหนึ่งสี่หนึ่งเข้าตัวตัวนะพ่อศักดิ์เนาะ
กดกดกด
ครับงวดนี้จะ
อาจารย์
อ่ะ
ตรงหรือโต๊ด
อาจารย์ต้นอาจารย์
เหมือนเดิม
อันนี้ของเก่าอันนี้ของใหม่แคปหน้าจอไว้นะครับเด้อแคปหน้าจอไว้
ต้นห้องว่าซั่น
อ่ะครับพี่น้องที่ครับผม
ครับผม ชอบก็จัดขัดก็ผ่านก็จะเริ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม
อ่ะขอบคุณขอบคุณพ่อศักดิ์หลายครับผม
ละลักลอยแต่ว่ามัน แม่นบ่วะ
เอาภาษาขอบคุณอะไรครับผม
ครับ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 
ไว้หนาขึ้นมาให้ เอฟ ซี เห็นหน้ารอๆเนี่ยโอ้ขอบคุณอะไรภาษาที่แบ่งปันแนวทางสวัสดีครับผม